สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองเล่นวิธีใส่ comment นะครับ ใส่ comment ใน Excel กันนะครับ ก็คือนะครับ เราไม่อยากใส่เนี่ย มันจะมีช่องหมายเหตุอย่างเงี้ยครับ สมมติว่าเราไม่ต้องมาใส่ตรง ช่องหมายเหตุอย่างเงี้ยครับ ก็คือเรา จะไปใส่ที่ตัวอักษรหรือว่าตัวเลขที่เราต้องการให้มัน มี comment อย่างเงี้ยนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวอย่างเช่น ศูนย์ตัวนี้ครับ ทำไมมันเป็นศูนย์นะครับ เราก็เลยจะใส่ comment ไว้เพื่อที่คนมาดูต่อ เขาจะได้รู้ว่า ศูนย์นี้เกิดจากอะไรนะครับ คลิกขวานะครับที่ insert comment นะครับ เนี่ยครับ เราก็เลยก็พิมพ์พิมพ์ลงไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อ Account ของเรานะครับ อันนี้ครับก็จะมีชื่อ Account ของคอมพิวเตอร์เรานะครับ เราก็พิมพ์ลงไปได้เลยครับ นะครับ พิมพ์พิมพ์ comment เราไปเลยครับ พิมพ์ comment ลงไป นี่นะครับ อันนี้ก็คือ comment ที่เรา comment ไว้ในช่องเลขศูนย์ตัวนี้ครับ ก็คืออยู่มาเจ็ดปีไม่มีอะไรดีเลยนะครับ อยู่มาเจ็ดปีไม่มีอะไรดีเลย มันก็เลยเป็นศูนย์อย่างเงี้ยครับ ทีนี้ อ้าวแล้วเราอยากให้มันโชว์ comment นี้ได้ไหมเนี่ยครับ เนี่ยครับ เราก็คลิกที่ โชว์นะครับ คลิกโชว์เนี่ยครับ เนี่ยครับ มันก็โชว์แล้ว แล้วทีนี้เรา อยากเปลี่ยนสีตัวอักษรได้ไหมนะครับ ก็คลิกคุมตัวอักษรนะครับ คลิกขวานะครับ format นะครับ format เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรได้ครับ ครับ เปลี่ยนขนาด เปลี่ยนสีนะครับ นี่ครับ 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 อันนี้ก็จะ วิธีเพิ่มเพิ่ม อ่า comment นะครับ แล้วทีนี้ ถ้าเราไม่อยากให้มันโชว์แบบนี้ได้ไหม คลิกขวาเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ตัวนี้ซ่อนนะครับนะครับ สังเกตได้ว่าตัวไหนที่มี ใส่ comment ไว้ มันจะมีมุมสีแดงๆเนี่ยครับ จะมีมุมสีแดงๆเนี้ย นะครับ มุมสีแดงๆนะครับ แล้วก็ถ้าจะโชว์ โชว์นะครับ ซ่อนนะครับ นะครับ Edit นะครับ ถ้าอยากลบ ลบได้ไหม ก็ครับ delete นะครับ นะครับ สังเกตได้เลยว่าอันไหนที่ที่มี comment จะมีหมวกหมวกสีแดงนะครับ ลอง ลองเล่นดูครับ เผื่อ เรามา อันนี้ครับ ก็จะมาใส่อย่างเงี้ยไม่ต้องบางทีมันจะ บางทีมัน comment หลายตัวอย่างเงี้ยครับ แถวนี้มี comment หลายตัวถ้าเราจะมาใส่ที่ช่องหมายเหตุ บางทีมันอาจจะสับสนนะครับ เราก็ไประบุตรงช่องมันเลย มันจะทำให้คนดู คนที่มาดูต่อจากเราอ่ะ เข้าใจง่ายนะครับ ง่ายๆลอง ลองไป ไปไปเล่นดูครับ ครับ โอเค ขอบคุณมากครับ